สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel สำหรับใน part ที่ ห้า เนี่ยก็จะเป็นส่วนของแอป Setting ที่เราจะทำการตั้งชื่อแอปพลิเคชันใหม่ได้ หรือตั้งในส่วนของ Short Description แปดสิบ อักขระ เพื่อที่ให้ผู้ใช้สามารถรู้ได้ว่าแอปพลิเคชันของเราเอาไว้สำหรับใช้งานเพื่ออะไร และในส่วนของแอปไอคอน อันนี้เราก็สามารถไปจ้างฟรีแลนซ์ผ่านในเว็บของ Fiverr ของเขาได้เลย ซึ่งเขาเป็นเว็บที่collab กันเนาะนี่ Fiverr Logo Maker X Adalo ซึ่งตรงนี้เราได้มีการสร้างของเราเองเนาะ เราก็จะใช้ Cruise Image แล้วลากในส่วนของ Branding App ตรงนี้ ซึ่งถ้าใครอยากได้เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใต้ description เนาะ เพราะว่าเราทำเอาไว้เพื่อให้ทุกคนนำเอาไปใช้งานได้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเรากดคำว่า Update Application ได้เลย ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะทำให้แอปพลิเคชันของเราเมื่อนำไปลงไว้ในโทรศัพท์ หรือไปเปิดในส่วนของบน website ตรงนี้ก็จะแสดงผลขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งถ้าไปแสดงผลผ่านมือถือเห็นไหม ข้างบนนี้ตรงในส่วนของ เอส วี จี logo ข้างบนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยน ซึ่งนี้มีประโยชน์มากเมื่อเราทำการติดตั้งลงไป มันก็จะเป็นหน้าตาแอปแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถไปออกแบบได้ตามความต้องการเลยเนาะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย